เฮ้ยเคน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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป
มีอะไรเหรอปุยฝ้าย
ไม่มีอะไรอ่ะแล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอ
ผมก็จะไปรับซื้อของเก่าไง คุณคิดว่าผมว่างเหมือนคุณหรือไงวันวันงานการก็ไม่ทำ
อ๋อ งั้นฉันขอไปรับซื้อของเก่ากับคุณด้วยคนดิ
นี่ผมจะไปรับซื้อของเก่านะไม่ใช่ไปเที่ยวซะหน่อยคุณจะตามผมไปทำไม
ฉันว่างมากเลยอ่ะฉันไม่มีอะไรทำอ่ะฉันอยากจะไปรับซื้อของเก่ากับคุณด้วยคน ฉันได้ข่าวมาว่าธุรกิจรับซื้อของเก่าของคุณนี่กำลังไปได้ดีเลยนี่ฉันขอไปด้วยคนนะ
ไม่ได้อะผมไม่มีทางพาคุณไปหรอกถ้าเกิดว่าผมพาคุณไปอ่ะคุณก็รู้วิธีการรับซื้อของเก่าผมแล้วสิ ถ้าต่อไปอ่ะคุณก็ต้องมาแย่งลูกค้ากับผมแน่เลย
นี่เคนคุณไว้ใจฉันได้เลยนะถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะฉันจะไม่ไปรับซื้อของเก่าที่หมู่บ้านเดียวกันกับคุณแน่นอนอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ให้คุณสอนฉันฟรีๆหรอกนะฉันจะจ่ายค่าตอบแทนให้คุณอย่างงดงามเลย สองพัน บาท
ความจริงแล้วอ่ะเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกผมเนี่ยเป็นคนจิตใจดีอยากสอนหลักการรับซื้อของเก่าให้คนอื่นอยู่แล้วมีวิธีดีๆก็ต้องแบ่งปันกันใช่ไหมล่ะ วันๆคุณก็อยู่ในบ้านไม่ทำอะไรอยู่แล้ว วันนี้ผมจะให้คุณได้รับรู้ว่าวิธีการรับซื้อของเก่าขั้นเทพมันเป็นยังไง <laughs> ไม่ใช่ว่าผมโม้นะคนที่เคยขายของเก่าให้ผมอ่ะเขาไม่เอาไปขายให้เจ้าอื่นเลยนะเขาจะรอแต่ผมไปรับซื้อเท่านั้น พูดแล้วก็ตื่นเต้นเดี๋ยวผมจะโชว์ skill ให้คุณดูไป
ได้สิไปไปไป
รับซื้อของเก่าครับให้ราคาดีๆเลยนะครับ
เฮ้ยเฮียมารับซื้อของเก่าอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับพอดีผมไม่ได้มาหมู่บ้านนี้ประมาณสองเดือนแล้ววันนี้ก็เลยแวะมาดูบ้านคุณยังมีของเก่าไหมครับ
มีสิคะจักรยานบ้านฉันอะพังแล้วแต่ฉันขี้เกียจเอาไปซ่อมอะเดี๋ยวฉันเอาขายให้เฮียแล้วกันนะ
ได้สิครับงั้นคุณไปเข็นจักรยานคุณมาให้ผมเลยนะครับคุณเป็นลูกค้าเก่าผมอยู่แล้วเดี๋ยวผมให้คุณราคาดีๆเลย
เอางี้ได้ไหมคะเฮียเดี๋ยวเฮียตามฉันมาที่บ้านนะ
ได้ครับ
โหเคนธุรกิจของนายนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะนี่แค่เริ่มต้นเองนะก็มีคนเอาของเก่ามาขายให้แล้วเนี่ย โห
<laughs> ก็แน่นอนครับ ผมจะบอกคุณนะในหมู่บ้านเนี้ยชื่อเสียงผมดังมากเลยนะมีแต่คนต้อนรับผมอะ
ไปไป
เอ๊ะ รีบลงมาสิเอาเครื่องชั่งผมมาด้วย
ได้ได้ได้
นี่ค่ะเฮียจักรยานคันนี้แหละที่ฉันบอกว่าจะขายให้เฮียเฮียลองคิดให้หน่อยสิมันได้เท่าไหร่
โห จักรยานของคุณนี่ดูเก่ามากเลยอะ ยางก็แบนแล้ว ผมคิดให้คุณในราคาเหล็กทั่วไปแล้วกัน
ได้ค่ะแล้วปกติเฮียให้ราคาเหล็กโลละเท่าไหร่ล่ะ
ตอนเนี้ยราคาเหล็กทั่วไปอะเขาให้อยู่ที่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์อะ
เดี๋ยวเคน ระหว่างทางเมื่อกี้แกบอกว่าเหล็กเนี่ยโลละยี่สิบบาทไม่ใช่หรอ
หยุดพูดเลยนะคุณไม่เข้าใจอะไรหรอก
นี่เฮียทำไมเฮียไม่ซื่อสัตย์เลยเนี่ยน้องคนนี้เขาบอกว่าให้โลละยี่สิบบาทไม่ใช่หรอ
โธ่ไอ้น้องคนเนี้ยมันไม่เข้าใจอะไรหรอกมันเพิ่งมาฝึกรับซื้อของเก่าวันนี้ ปกติเหล็กเขารับซื้ออยู่ที่โลละยี่สิบบาทแต่ช่วงเนี้ยราคาเหล็กมันตกอ่ะก็เลยเหลืออยู่ที่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์อ่ะ คุณอย่าพูดมั่วอีกเลยนะ คุณครับเดี๋ยวผมจะรีบชั่งให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ก็ได้ค่ะงั้นเฮียรีบชั่งเลยนะ
เอ๊ะ นี่มันต้องชั่งยังไงวะเนี่ย
โอ๊ยทำไมถึงได้โง่อย่างนี้เนี่ยแกก็ไปยืนบนตาชั่งแล้วก็ยกจักรยานไว้ไงเฮ้ย
เออจริงด้วยทำไมผมถึงคิดไม่ได้นะเนี่ยคุณนี่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้จักรยานคุณนี่หนักจริงๆเลยนะเนี่ยเก้าสิบกิโลเลยเนี่ยจักรยานของคุณนี่ สงสัยต้องใช้เหล็กดีๆทำแน่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะคุณจักรยานของฉันเนี่ยทำมาจากเหล็กรุ่นดีๆเลยนะคะเฮียลองคิดให้หน่อยสิว่าทั้งหมดอะได้เท่าไหร่
ได้ครับคุณรอสักครู่นะครับ เก้าสิบสตางค์คูณสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ เก้าสิบ คูณสิบแปด เก้าสิบคูณสิบแปดเท่ากับอืม เก้าสิบคูณสิบแปดเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ส่วนห้าสิบสตางค์ก็ ห้าสิบคูณเก้าสิบ ห้าสิบคูณเก้าสิบเท่ากับเอ่อ เท่ากับ สี่พันห้าร้อยบาท รวมเป็นทั้งหมดก็หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
นี่คุณคุณคิดเลขผิดไปหมดแล้วเนี่ยคิดมั่วซั่วอะไรก็ไม่รู้ ทำไมฉันคิดได้ตั้งหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ไม่ถูกได้ไงอย่ามาพูดมั่วเลยนะคุณนั่นแหละคิดผิดไปหมดแล้วคิดเลขก็ไม่เป็นอย่ามาพูดมั่วเลยนะ คุณครับผมคิดเลขถูกแล้วใช่ไหมครับทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ใช่ใช่ใช่เฮียคิดเลขถูกแล้วเฮียรีบจ่ายเงินมาสิ
ได้ครับคุณรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยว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  แกคิดเลขผิดแล้วคิดผิดทั้งหมดเลย
อย่าพูดมากได้ไหมคุณ ผมบอกว่าคิดถูกก็คิดถูกสิผมจะคิดผิดได้ไงไปไกลๆเลยนะคุณอะไม่รู้เรื่องอะไรซะเลย หกพัน หนึ่งร้อย ยี่ <laughs> นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเฮีย เออเฮีย ที่บ้านฉันอะยังมีกระดาษลังอยู่ เดี๋ยวฉันเอามาขายให้เฮียนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมคิดราคากระดาษลังอ่ะ คุณอยู่เงียบๆเลยนะอย่าพูดมากเลยนะถ้าเกิดว่ายังพูดมากแบบนี้อีกแล้วก็วันหลังอ่ะผมไม่พาคุณมาด้วยละ
นี่ค่ะเฮีย เฮียลองชั่งเลยนะ
ได้ครับ ทั้งหมดแปดสิบกิโล โลละห้าบาท เดี๋ยวผมจะคิดเลขให้คุณเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แปดสิบคูณห้า ห้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ แปดคูณห้า แปดห้า สี่สิบ ทั้งหมดสี่ร้อยบาทครับ
สุดยอดเลยนะคะเฮีย เฮียนี่คิดเลขเก่งเหมือนเดิมเลยนะ จ่ายเงินมาให้ฉันสิ
นี่ครับเงิน วันหลังอ่ะถ้าคุณมีของเก่าอีกแล้วก็เก็บไว้ขายให้ผมนะครับ
ได้สิคะเฮีย ฉันจะไม่เอาไปขายให้ใครเลยนะคะ จะรอเฮียมาซื้อที่นี่แหละ
เห็นยังคุยฝ้ายผมบอกแล้วในหมู่บ้านเนี้ยผมมีชื่อเสียงมากเลยนะครับคนที่เขาเคยขายให้ผมอ่ะเขาจะไม่เอาไปขายให้คนอื่นเลยนะเขาจะรอแต่ผมมาซื้อ
เฮ้อ คุณอย่าหลงตัวเองเลย เชิญคุณขายของไปคนเดียวแล้วกัน ฉันไปละ
เฮ้ยหยุดก่อนคุณบอกว่าถ้าผมพาคุณมารับซื้อของเก่าคุณจะจ่ายเงินให้ผมสองพันไม่ใช่เหรอไหนอะเงินคุณจ่ายเงินให้ผมก่อนสิแล้วค่อยไป
เงินอะไร ฉันไม่ให้แกหรอกนะ แกคิดเลขมั่วๆแบบเนี้ย ลูกค้าเขาก็ขาดทุนกันหมดสิ ถ้าจะให้ฉันเรียนรู้กับแกแล้วเอาไปใช้ตามเนี่ยนะ ฉันต้องละอายใจแน่ แล้วฉันต้องเป็นบาปแค่ไหนที่คิดเลขไม่ถูกแบบเนี้ย แถมแกยังจ่ายเงินให้ลูกค้าน้อยอีก
เอ้านี่คุณมาว่าผมแบบนี้ได้ไงเนี่ย ลูกค้าเขายินยอมเต็มใจที่จะขายให้ผมเองทั้งนั้น นี่พวกเราสองคนก็มาจากหมู่บ้านเดียวกัน ทำไมคุณต้องมาว่าผมแบบนี้ด้วยน่ะ ถ้าไม่อยากเรียนกับผมแล้วก็ก็ไม่ต้องมาเรียนสิผมก็ไม่อยากสอนคนอย่างคุณหรอก ไปรับซื้อของเก่าต่อดีกว่า รับซื้อของเก่าครับมีใครจะขายของเก่าไหมครับ เฮ้ยเงินใครวะเนี่ย
โหเงิน คุณเอาเงินนี้มาให้ฉันเลยนะเงินเนี่ยฉันเห็นก่อนคุณอีกนะ
ไม่เกี่ยวอ่ะเงินเนี้ยผมเก็บได้ก่อนใครเก็บได้ก่อนก็เป็นของใครสิ
เอามันนี่เลยนะเงินเนี่ยฉันเห็นก่อนคุณอีกนะเอามา
ไม่ผมเก็บได้ก่อนก็ต้องเป็นของผมสิ
เอางี้ละกันพวกเราสองคนมาแข่งตบหน้ากันไหมล่ะถ้าใครทนความเจ็บได้มากกว่ากันคนนั้นก็ได้เงินนี้ไปเลย
ฮะอะไรนะแข่งตบหน้างั้นเหรอ <laughs> ได้สิผมเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้หญิงอะแรงผมอะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วผมไม่กลัวหรอก มาสิ
โอ้เดี๋ยวก่อนคุณ ถ้าคุณจะเป็นคนเริ่มตบก่อนอะนะ คุณต้องตบฉันสองที ส่วนฉันตบคุณสองร้อยที
อะไรเนี่ยนี่คุณคิดว่าผมโง่หรือไงแล้วทำไมคุณไม่บอกล่ะว่าให้ผมตบหน้าคุณอ่ะสองร้อยทีแล้วคุณตบผมสองที
ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันมีข้อแม้ข้อหนึ่งนะ ฉันขอเป็นคนตบคุณก่อนได้ไหม
ได้สิงั้นมาเริ่มเลยคุณตบหน้าผมก่อนเลยสองทีเดี๋ยวผมจะตบหน้าคุณอ่ะสองร้อยทีคุณอย่าเปลี่ยนใจล่ะ
ไม่มีทางหรอก ฉันไม่เปลี่ยนใจแน่ ไหนยื่นหน้ามาฉันตบสิ
มาสิมาสิตบหน้าผมเลยมาเลยมาเลย โห ทำไมเจ็บแบบนี้เนี่ย ทำไมคุณถึงแรงเยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่คุณยังมีอีกทีนะ
เฮ้ยคุณใจเย็นก่อนสิอย่าเพิ่งใจร้อนนะผมเวียนหัวไปหมดแล้วอะ แล้ว แล้วนี่ทำไมดาวเยอะจังเนี่ย รอแป๊บนะ
เร็วๆหน่อยสิคุณ ไม่งั้นก็เอาเงินนี้มาให้ฉันเลยนะ
รอแป๊บสิครับคุณหน้าผมอะชาไปหมดแล้วเนี่ย งั้นเอางี้ คุณตบหน้าผมอีกข้างแล้วกัน
เออมาอีกข้างหนึ่งก็ได้
มามาเลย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  โอ้ย ดู โอ้ยคุณ โอ้ โอ้ยคุณ ผมยืนไม่ไหวแล้วอะ
เป็นไงอะยังไหวอยู่ไหมเนี่ย
ไหวสิครับคุณ โอ้โหโห ทำไมเจ็บขนาดนี้เนี่ยโอ้ นี่คุณถึงตาผมตบคุณแล้วนะมาเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนคุณใจเย็นนะ คุณอย่าเพิ่งใจร้อนสิ เงินเนี้ยฉันไม่อยากได้แล้ว คุณเอาไปเถอะ
ฮะอะไรนะ นี่คุณไม่อยากได้แล้วกันเหรอให้ผมเหรอเนี่ย
อืมเอาไปเถอะ
เสร็จผม
เอ๊ะนี่คุณ คุณเก็บเงินผมได้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรกันเงินนี่เป็นของผมนะอยู่ในมือผมอะก็ต้องเป็นของผมสิจะเป็นของคุณได้ไง
ต้องใช้เงินที่ผมทำตกไว้แน่ๆเลย ผมจำเลขในธนบัตรได้นะ
จำเลขธนบัตรได้งั้นเหรอ ไหนคุณลองบอกมาสิเลขธนบัตรสี่ตัวหลังที่คุณทำหล่นไว้อะคืออะไร
เลขท้ายสี่ตัวเจ็ดเก้าศูนย์สองถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็ก็เปิดลองดูสิ
ดูก็ดูสิ
ไหนเอามาให้ผมดูสิเลขท้ายสี่ตัวตรงตามที่ผมพูดหรือเปล่าต้องใช่ของผมแน่ๆเลย
หนึ่งไม่อ่ะผมไม่ให้อ่ะเงินเนี้ยผมเก็บได้ก็ต้องเป็นของผมสิ
นี่จะไม่คืนให้ผมงั้นเหรอ ได้คุณเจอดีแน่
เฮ้ยคุณอย่านะ คุณเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย คุณอย่าตีผมเลยนะ เฮ้ย โถ่เว้ย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยทำไมถึงได้เฮงซวยแบบนี้เก็บตัวเปล่าๆเลย <laughs> แต่ก็ยังดีนะ เมื่อเช้า รับซื้อจักรยานได้ตั้งเก้าสิบกิโลยังพอที่จะมีกำไรนิดหน่อย โถชีวิต นี่คุณสวย คุณมีของเก่าจะขายให้ผมไหม
อืม มีสิ กระดาษลังนี่คุณรับซื้อเท่าไหร่เหรอ
ตอนนี้ผมให้โลละสิบบาทครับ
โอเค งั้นคุณรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะเอามาขายให้คุณ
ได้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 
อ่ะ นี่คุณ
โอ้ ทำไมกระดาษลังคุณเปียกแบบนี้เนี่ย ผมให้คุณโลละสิบบาทไม่ได้ละให้เยอะสุดอะแปดบาท
เอ้า ทำไมฉันไม่ได้ราคาตามที่เราตกลงกันไว้เมื่อกี้อ่ะ แบบนี้ไม่น่าเชื่อถือเลยนะ
<laughs> ผมจะบอกคุณนะผมเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจอะน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่รังแกคนแก่แล้วก็ไม่ง้อคนหนุ่มด้วย ผมเห็นคนสวยผมก็ไม่หลงกลหรอก
ก็ได้ก็ได้ งั้นนายก็ชั่งเลย
ได้ครับคุณสวยเดี๋ยวผมชั่งให้นะครับ อืม หกกิโล หกกิโลก็เป็นเงินทั้งหมดสี่สิบแปดบาท อืม เออคุณ ทั้งหมดสี่สิบแปดบาทนะ แต่ผมอะให้คุณได้แค่สี่สิบบาทเพราะว่ากระดาษลังของคุณอะมันเปียก ราคาเนี้ยคุณตกลงจะขายไหมถ้าไม่ขายแล้วก็ผมไปแล้วนะ
นี่ทำไมนายมีปัญหาเยอะขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่าฉันยังยืนเถียงอยู่กับนายแบบนี้เนี่ยนะ มีหวังฉันได้เป็นคนจ่ายเงินแน่ๆ คนอะไร หาเรื่องแก้ตัวเก่งชะมัด เอาเงินมานี่เลยนะ โอ้โห นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย นายคิดได้ยังไงฮะ เอาน้ำมาเทใส่ลังกระดาษแบบเนี้ย แบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยนะ
โอ้ยคุณ นี่ผมไม่ได้โกงนะผมอะไม่เคยโกงใครอยู่แล้ว
นี่อย่าเพิ่งไปสิ รอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บนึง ฉันขอยืมตาชั่งนายหน่อยสิ
ได้สิครับ เออ
เออนี่นายช่วยฉันกางถุงหน่อยสิ
ได้ครับ
ทั้งหมดก็หนึ่งโลพอดี เมื่อกี้คุณเอาน้ำฉันไปขันหนึ่งใช่ไหม จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะหกร้อยบาท
ฮะอะไรนะ น้ำของคุณอะคิดเงินด้วยเหรอแล้วคุณเอาน้ำมาขายแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ทำไมฉันจะขายไม่ได้ล่ะ ทีเมื่อกี้นายเอาน้ำไปทำเงินไม่ใช่เหรอฉันละเกลียดคนแบบนายจริงๆเลยไอ้คนเลวไอ้คนนักต้มตุ๋น ไอ้นักต้มตุ๋น ฉันเก็บเงินนายแค่หกร้อยเนี่ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำนะรีบเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
แต่น้ำของคุณอะก็ขายแพงไปนะมีแบบนี้ซะที่ไหนล่ะ
ได้นายไม่อยากจ่ายเงินให้ฉันใช่ไหม น้ำที่นายสาดใส่กระดาษลังเมื่อกี้ถ้านายไม่รีดน้ำคืนให้ฉันแล้วก็นายก็จ่ายเงินมา
แต่ว่าน้ำมันซึมเข้าไปในกระดาษลังแล้วอ่ะคุณจะให้ผมรีดมันออกมาได้ยังไงล่ะ
ถ้าวันนี้ไม่จ่ายเงินหกร้อยนายก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
โธ่ ก็ได้ถือซะว่าผมเฮงซวยแล้วกัน อ๋อนี่เงิน
รีบเอาตาชั่งของนายไปซะ จะไปไหนก็ไป
แม่งเอ้ยต่อไปเนี่ยผมคงไม่กล้าเอาน้ำมาสาดกระดาษลังอีกแล้ว ไม่กล้าที่จะโกงใครอีกแล้ว คนที่เสียเปรียบสุดท้ายก็เป็นผมเองโธ่ เฮ้ยนี่มันผู้หญิงคนเมื่อวานนี่ นี่คุณเดินยังไงเนี่ยฮะถึงไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
นี่มันไอ้คนโกงเมื่อวานนี่นี่ขับรถยังไงฮะจะชนฉันอยู่แล้วยังมาโทษฉันอีกเหรอ
นี่คุณโตมาขนาดนี้ได้ไงเนี่ยฮะแล้วตาสองข้างของคุณอะมีไว้ทำอะไร สงสัยอะมีไว้ดูแต่โทรศัพท์แน่เลย
นี่นายฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย
ก็ผมจะพูดอะทำไมล่ะ นี่ผมเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงนะผมเลยไม่ถือสาอะไรคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายแล้วก็ผมจะมอบหมัดให้คุณสักหมัดต่อยไปที่ท้องคุณดูซี่จะเป็นยังไง
โห ไอ้หมอนี่พูดจาไม่เข้าหูฉันเลยแฮะ ไม่ได้การละ ฉันต้องคิดแผนการจัดการมันสักหน่อยละ
นี่หยุดก่อนอย่าเพิ่งไป
มีอะไร
เออคือปกตินายรับซื้อของเก่าเนี่ยมีคนเอาจักรยานมาขายให้นายบ้างไหมฉันอยากจะได้สักคันหนึ่งอะ
คุณจะเอาจักรยานไปทำอะไรจักรยานนี่หายากนะ
คือฉันอยากจะปั่นจักรยานเหมือนตอนเด็กๆอะถ้าสมมติว่านายมีนายขายให้ฉันคันหนึ่งสิ
อืม ถึงจะมีอะราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ขั้นต่ำก็เจ็ดแปดร้อยแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้ามีคนเอาจักรยานมาขายให้ นายช่วยเก็บให้ฉันหน่อยนะ อืมพันห้าฉันก็เอา
ผมรู้คุณก็แค่พูดไปงั้นแหละ จะหลอกให้ผมไปรับซื้อจักรยานละสิ ถ้าเกิดผมซื้อมาแล้วแล้วคุณไม่เอาล่ะผมจะทำยังไง
นายไว้ใจฉันได้เลยนะ ฉันเอาแน่ เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวฉันจะมัดจำให้นายร้อยหนึ่ง ถ้านายรับซื้อจักรยานมาได้แล้วเนี่ย นายก็เอามาให้ฉันที่นี่
ได้สิเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ฮัลโหลพี่แอน พี่ช่วยขับจักรยานของบ้านเราออกมาให้หน่อยนะ พอดีว่าเดี๋ยวจะมีคนไปรับซื้ออ่ะ
เฮ้ยคุณ รอแป๊บนึงสิ
ว่าไงมีอะไรเหรอคะคุณ
จักรยานของคุณนี่ ดูแปลกมากเลยนะ ผมชอบอ่ะคุณขายไหม
ไม่ได้ขายอ่ะจักรยานนี้ฉันยังจำเป็นต้องใช้อยู่อ่ะ เออแล้วนี่คุณจะให้ราคาเท่าไหร่เหรอ
คุณดูจักรยานของคุณสิเก่าขนาดนี้ ผมให้คุณสองร้อยแล้วกัน
ฮะอะไรนะ คราวที่แล้วมีคนมาขอซื้อกับฉันเขาให้ราคาไปตั้งเจ็ดแปดร้อยฉันยังไม่ขายเลยนี่คุณให้แค่สองร้อยเนี่ยนะ
งั้น คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
อย่างน้อยคุณก็ต้องจ่ายให้ฉันพันหนึ่งอ่ะฉันถึงจะขายให้คุณ
ผู้หญิงคนนั้นให้พันห้าส่วนน้องคนนี้เอาพันหนึ่งงั้นผมก็ยังได้กำไรตั้งห้าร้อย ก็ได้ พันหนึ่งก็พันหนึ่ง <laughs> อ่านี่เงิน งั้น ผมเอาจักรยานไปแล้วนะ เออคุณผมฝากคุณเฝ้ามอเตอร์ไซค์ให้ผมหน่อยสิเดี๋ยวผมกลับมาเอา
ได้สิคะคุณรีบไปเถอะ เสร็จฉันแน่
เอาเราตกลงกันไว้ที่นี่นี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย โหเชื่อไม่ได้เลยจริงๆ แต่ก็ช่างเถอะยังดีนะ ที่ได้ค่ามัดจำมาตั้งหนึ่งร้อยบาท เอ๊ะ มอไซค์ผมมอไซค์มอไซค์
เอ๊ะทำไมรถเขาสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
พี่แอนทำอะไรเนี่ย
มอเตอร์ไซคันนี้ไม่รู้ทำไมสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เสียหรือเปล่าเนี่ย
โถพี่แอน พี่ไม่เปิดกุญแจเนี่ยมันจะสตาร์ทติดได้ยังไง
ใช่เหรอ เออจริงด้วยปุยฝ้าย <laughs> เป็นไงปุยฝ้ายจักรยานของเราอะแลกมอเตอร์ไซค์มาได้ตั้งคันหนึ่งดูสิ แถมได้กำไรมาตั้งพันหนึ่งเลยนะดูสิ
โหพี่แอนพี่นี่สุดยอดเลยนะ
ป้าปุยฝ้ายพวกเราสองคนไปกินชาบูกัน
ไปดิ
เฮ้ยปุยฝ้ายมีคนมาแล้วแกรีบออกไปเลยนะ ขายผักค่ะผักถูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แม่ค้า ผักคุณนี่ขายยังไงเหรอครับ
ฉันขายโลละยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทงั้นเหรอโหทำไมคุณขายแพงจังเนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาขายแค่โลละสิบบาทเอง
โธ่สุดหล่อนายไม่รู้ละสิผักของฉันเนี่ยนะฉันปลูกเองกับมือเลยนะคะปลอดสารพิษออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นผักออร์แกนิกงั้นเหรอ งั้นผมขอดูหน่อยนะ <laughs> ผักคุณนี่ดูไม่เลวเลยนะ งั้นผมเอาโลนึงครับชั่งให้ดีๆล่ะ
ได้เลยค่ะคุณไว้ใจฉันได้เลยนะคะสุดหล่อ หนึ่งกิโลพอดีเลยค่ะคุณ เป็นเงินยี่สิบบาทค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเอาเงินให้คุณนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะสุดหล่อเดี๋ยวฉันทอนเงินให้ค่ะ นี่ค่ะเงินทอนแปดสิบบาท
งั้นผมไปแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ฮัลโหลปุยฝ้าย แกมาช่วยฉันเฝ้าร้านหน่อยสิตอนนี้ฉันมีธุระฉันจะเข้าไปในเมืองอ่ะแกรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ว้าว
นี่พ่อหนุ่มจะซื้อผักฉันเหรอคะ
อ๋อใช่เมื่อกี้ผมเพิ่งซื้อผักจากตะกร้านี้ไปอ่ะผักคุณนี่ดูไม่เลวเลยนะผมอยากได้เพิ่มอีกเยอะๆเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วสิจ๊ะผักของฉันนี่ปลูกเองกับมือเลยนะว่าแต่คุณจะเอาเท่าไหร่เหรอคะ
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่เหรอผมขอเหมาหมดเลย
จริงเหรอคะคุณเอาทั้งหมดนี่เลยเหรอเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้นะคะ ฮัลโหลแอนว่าไงอะ
ปุยฝ้ายตอนนี้แกรีบเอาผักทั้งหมดไปขายที่หมู่บ้านนกภูเขานะเพราะว่าตอนนี้มีป้าคนหนึ่งเขาจะเหมาผักทั้งหมดเลย
เอ้าแต่ว่าตรงนี้ก็มีคนเหมาเหมือนกันนะ
แล้วที่ฝั่งแกเขาให้โลละเท่าไหร่ล่ะ
โลละสิบบาทอะ
แล้วเราจะเอาไงดีอะ เอาแบบนี้ไหมปุยฝ้ายแกจ่ายเงินค่าเสียเวลาให้เขาร้อยหนึ่งสิเพราะว่าฝั่งทางนี้ป้าเขาจะให้โลละยี่สิบบาทเลยนะ
เออได้ได้ได้ฉันรู้แล้ว เออนี่คุณฉันขายผักนี่ให้คุณไม่ได้แล้วนะโทษทีนะ
เพราะอะไรเหรอทำไมถึงไม่ขายให้ผมแล้วอ่ะ
พอดีว่ามีคนให้ราคาดีกว่าโลละยี่สิบบาทเลยนะเขาขอเหมาหมดเลยอะ เอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยให้ค่าเสียเวลาคุณร้อยหนึ่ง
ไม่เอาผมจะเอาผักกาดเนี่ยผมเหมาหมดเลยนะถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะโลละยี่สิบบาทอ่ะผมก็ให้คุณได้นะ แถมผมยังเพิ่มค่าตะกร้าเนี่ยให้คุณอีกตั้งสามร้อยบาทนะ
ก็ได้ค่ะงั้นฉันขอไม่ชั่งให้คุณก็แล้วกันนะคะ ทั้งหมดนี่ก็น่าจะห้ากิโลพอดี บวกกับค่าตะกร้าอีกสามร้อยบาทเป็นสี่ร้อยบาทพอดีค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาเงินให้คุณนะครับ นี่ครับเงิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะ โชคดีนะคุณ
รวยแน่งานนี้รวยรวยแล้วโอ้โห หนาเป็นปึกซะด้วยเว้ยเงินหนาด้วย เราได้ฉลาดจริงๆเลยวะเนี่ย เงินปลอมหรือวะเนี่ย เอา อะไรวะ โอ้ย ได้เงินมาเป็นปึกเป็นเงินปลอม แล้วผมจะเอาผักกาดเยอะขนาดนี้ไปทำอะไรวะเนี่ย เอาไปให้กระต่ายกินเหรอ หลงกลเขาอีกแล้ว พอปราบลวงตัวเองแท้ๆ